เอาละครับ ตอนนี้มีอัปเดต patch ใหม่มานะครับ แพทใหม่ก็คือจะมีสัตว์ สัตว์ใหม่มานะครับ เป็นสัตว์ปีกทั้งนั้นเลย มีผึ้ง มียุง แล้วก็มีหิ่งห้อยใช่ไหม อันนี้ ช่วงโซนเช้าเล่นไปแล้ว ลืมอัด ก็คือไปฆ่ายุง ยุงมาได้แล้ว แล้วก็ฆ่าผึ้งมาได้แล้ว ผมไม่แน่ใจนะว่ายุงเนี่ยจะอยู่ข้างแหล่งน้ำหรือเปล่า อ่า มันอัดได้ตอนที่ฆ่ายุงไงแหละ แต่ว่า เสียงมันเบา เดี๋ยวเอาให้ดูก็ได้ วิ่งตามผึ้งไปเรื่อยๆแล้วเจอยุง <laughs> เหมือนผึ้งมันเหมือนรู้ว่าเราตามมันอยู่มันก็เลยแบบบินหนีไปเรื่อยๆ ไม่แน่ใจว่าต้องใช้เอ่อลูกดอก กินดอกไม้หรือเปล่าที่มันจะ มาตาม อ่าและอย่างหนึ่งอาจจะมีโล่เรียกว่าโล่อะไรดี โล่ด้วงเหรอ ต้องใช้เนื้อด้วงถึงสี่ นี่นี่โล่ด้วงวิวิชิวนี่ใช้เนื้อด้วงสี่เลยนะ ด้วงหาไม่ใช่ง่ายกับไฮนี่ยังหาง่ายๆหน่อยตัวหนอนที่อยู่ในดิน นี่เมื่อตอนนั้นนี่เมื่อกี้เจอยุงตรงนี้ เจอทีเดียวสามตัวนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้ ไงเนี่ย ไอ้ยุง ยุงยุง ยุงยุงปีกหัก อุ้ยมันกินเลือดตูดแดง ไปไหนแล้ววะ หาไม่เจอ มันหนีอ่ะ อยู่ไหน เลย <laughs> มุดดินเฉย นี่ตอนนี้เราก็ คงจะรอให้มืดเพื่อที่จะให้เอ่อ หิ่งห้อยมันออกจะได้ล่าหิ่งห้อยกัน แต่ไม่รู้ว่าหิ่งห้อยนี่จะโจมตีก่อนเหมือนยุงหรือเปล่านะ แต่หิ่งห้อยน่าจะไม่โจมตีก่อน ผึ้งก็ไม่โจมตีก่อนนะ ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมัน เอาล่ะครับนี่ครับวิ่งมาเจอยุงตรงแหล่งน้ำ แถวแถวทางไป ต้นเบอร์รี่เนี่ยครับตัวสปริงเกิลอยู่ดีก็เจอยุงมาอีกแล้วนี่ไง เก็บก่อนเก็บก่อน ถ้าเกิดยุงมันโจมตีเราได้ครับยุง ก้นมันจะเป็นสีแดงก็คือกินเลือดได้แล้วเราก็จะได้ของกินถุงเลือด แหม อ๋อแถวนี้ก็มียุงเพราะแถวนี้เป็นแหล่งน้ำ ผมว่าแผ่นใหม่อัพมาเนี่ยหยดน้ำเนี่ยหยดน้ำเนี่ยไอ้สลับดิวเนี่ยมันมีเยอะขึ้นนะ แต่หาหิ่งห้อยต่อ ทุกคนผมเจอแล้วเจอหิ่งห้อยแล้ว นี่อยู่แถวต้นเบอร์รี่ นี่เลย Fantastic Beasts and Where to Find Them นี่ไงมาเจอตรงนี้ อยู่กันเยอะมาก ถ้าเกิดมันโจมตีเรานี่ เรียบร้อยเลยนะอยู่กันฝูงขนาดนี้ ตีก่อนแล้วกันลองลองตีดู มันสู้ไหมสู้แหละ อุ้ย โจมตีเป็นกลุ่มด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงมาก เก็บก่อนเก็บก่อน ขอเก็บก่อน ยืนรอเลยอ่ะอื้ออื้ออื้อ นี่นี่เก็บก่อนเก็บก่อนมีอีกปะ เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนดี เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็น ลงมาลงมาไอ้หนู ตีอุ้ยอุ้ยพ่นแรงมาก เดี๋ยวเกาะเราใกล้แตก เดี๋ยวอุ้ย อืม ทำไมเหมือนเดินช้าลง
Mm. Mm. Food. Oh, uh.
ไปเรากลับไปวิจัยกันดีกว่า อ่าที่หิ่งห้อยมันโจมตีมันเป็นเหมือนสารอะไรที่มันเหนียวเหนียวอ่ะพอเราโดนแล้วเราจะ เอ่อเคลื่อนไหวช้าลงเราต้องลงน้ำเหมือนล้างสารนั้นออกเพื่อให้ เราได้ทำการ มีการเดินปกติขึ้น ไปเราของไปวิจัยกันดีกว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าหิ่งห้อยมันเกิดตอนกี่โมงแต่ผมคิดว่าน่าจะสองทุ่มคือเวลาที่ดึกแล้ว เนื่องจากที่เราอยู่มันไกลจากต้นเบอร์รี่มากกว่าจะวิ่งถึงมันใช้เวลานานกว่าจะถึงก็สามทุ่ม อ่าลองของมาวิจัยกันว่าจะได้อะไรบ้าง ใครที่เอ่อเพิ่งอัปเดตแพทมา อย่าลืมเอาเนี่ยครับเนื้อด้วงมา วิจัยด้วยนะมันทำโล่ได้ เอาเหล็กในผึ้งไปก่อนเลย ไม่มีอะไรดีเลย ทำทำไมสนับบี อันนี้นะเอ่อ Firefly Headlamp อ่าน่าจะเป็นโคมไฟอะเนาะอันนี้อันนี้แล้วกันเนาะอ๋ออันนี้ได้ตัวแปะกับของตกแต่งไปงั้นเราไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เช้าเราก็กลับมาวิจัยอีกทีหนึ่งเอาละครับตอนนี้ก็เช้าแล้วเรากลับมาวิจัยกันอีกรอบหนึ่งนี่ไปรับ quest มาฆ่า Soldier Ant ก็จะเหลือเนี่ย Bee Fuzz นะครับกับถุงเลือดของยุง
Science.
อันนี้ได้ Stinger Spear นะครับเป็นอาวุธอ่าถุงเลือดก็ได้เหมือนน่าจะเป็นดาบนะ Mosquito Needle ไปดูก่อนไปดูที่โต๊ะคราฟก่อนนี่นะฮะที่ปลดล็อกได้ที่เป็นชุดก็จะมีอยู่สามชิ้นสี่ชิ้นอ้าวเด้งอันนี้ครับหนึ่งครับ Bee Face Mask นะครับผมอ่าอันนี้เป็นหน้ากากผึ้งนี่ shoulder pad แล้วก็ shin guard ใช้ของก็ basic basic ไงแต่ว่าอ่าถ้าเกิดใส่ครบชุด stat ที่จะได้คือ sprint distance นะครับจะวิ่งได้ไกลขึ้นก็คือมันน่าจะลด stamina ในการใช้ลงแล้วก็นี่ Firefly Headlamp นะครับหมวกคนงานนี่หมวกเหมืองน่าจะแบบว่าวิ่งเงี้ยแบบกลางคืนไม่ต้องถือคบเพลิงแล้วต่อไปนี้พกตัวนี้ headlamp ไว้ใส่สองทางไปเลยนะแล้วก็นี่ของตกแต่งนะฮะหรือว่ามันจะมีอะไรอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะว่ามันจะเก็บอะไรเพิ่มได้อีกหรือเปล่าอ่านี่แล้วก็มีฮิลบาซ่านะครับผมอันนี้น่าเป็นแบบเพิ่มเลือดเหมือนกันเลยน่าจะเพิ่มเลือดได้เยอะกว่า fiber bandage กันน่าจะมีเท่านี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ว่าอะไรที่ผมยังหาไม่ได้โอเคครับวันนี้ก็มาอัปเดต patch ใหม่ให้ดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างหรืออาจจะมีมากกว่านี้เดี๋ยวผมยังหาไม่เจอเดี๋ยวถ้าเจอยังไงเดี๋ยวอาจจะแทรกๆไว้ในคลิปอื่นแล้วกันอ่าวันนี้ก็เท่านี้แล้วครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ